สวัสดีครับ อยู่ผมนะครับชินโรเจงจีวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วชินรวยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเอ่อวิธีเล่นวิธีเล่น Specter นะครับ Specter แบบง่ายๆพื้นฐานพื้นฐานที่ถ้าดูคลิปนี้นะครับ คุณจะเล่น Specter เป็นอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กับเอ่อโปรแกรม Paint นะฮะก็ ง่ายๆนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน สั้นๆก่อนนะ แป๊บนึงนะ เอ่อ เดี๋ยวขั้นแรกผมต้องหาอันนี้ก่อน นี่ไรโอเคโอเคได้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 อยู่ ลบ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  โอเคนะครับ วิธีเล่นขั้นแรกนะครับก็คือเรานะครับจะต้องอ่านมาอธิบายข้อมูลก่อนนะครับ โดยวิธีเล่นเกมนี้นะครับ จะมีอุปกรณ์หลักๆนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่หนึ่งนะครับที่คุณต้องได้นะครับ คือ อี เอ็ม เอฟ นะครับ หน้าตาแบบนี้ นี่นะครับคือ อี เอ็ม เอฟ E M F นะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับก็คือเครื่องวัดนะครับ หรือเทอร์โมมิเตอร์นั่นเองนะครับ เอาไว้วัดนะฮะ โอเคแล้วอุปกรณ์ต่อไปนะครับที่ท่านผู้ชมต้องมีด้วยนะครับ ก็คือหนังสือนะฮะ หนังสือ book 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 B O O K books อุปกรณ์ต่อไปนะครับอีกอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือจะเรียกมันชื่ออะไรนะ เออ วอ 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 อืม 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 ฮะ โอเค โดยวิธีการเล่นเกมนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวลงส่งลงสีฟ้อง เอาอีกแล้ว โอเคนะครับ ซึ่งวิธีเล่นเกมนี้ครับ ง่ายๆนะครับ เราต้องมีอุปกรณ์นี้นะครับ โดยเริ่มเกมนะครับ ถ้าเล่นในโหมด easy จะมี จะมี เอ่อ จะมีอะไรถ้าท่านผู้ชมนะอย่าง easy เนี่ย easy จะมาไล่ท่านผู้ชมนะครับ เตรียมตัวโดยผีจะไม่ล่าทั้งหมด ห้า นาทีครับ ส่วน medium นะน่าจะสัก สาม นาทีนะฮะ แล้วก็ส่วน hard เนี่ยเริ่มมาจะมีแค่ สิบ วินะฮะ สิบ วิ ซึ่งวิธีเล่นนะครับขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมครับจะมีทั้งหมด สาม สล็อตนะครับ คือ สาม inventory เอาไว้เก็บของนะครับ โดยเปิดเกมมาเนี่ยฮะ เราจะได้เราต้องหยิบกุญแจนะครับ มันจะชื่อว่า key นะฮะ key โดยท่านผู้ชมหยิบกุญแจมันจะเป็นการปลดล็อกบ้านนะครับ และให้ท่านผู้ชมครับ หยิบอันนี้นะครับเป็นอย่างที่หนึ่ง อันนี้อย่างที่สองนะครับ แล้วก็นี้อย่างที่สาม จริงๆนะครับจะมีอีกอันหนึ่งนะครับที่สามที่สำหรับมือใหม่เขาใช้กันนะครับ ก็คือไฟฉายนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับไม่จำเป็นเราต้องรีบเปิดเกมนะครับ เปิดเกมนะครับหยิบ อี เอ็ม เอฟ นะครับ แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์นะครับ แล้วก็ book ไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเดินเช็คแต่ละห้องนะครับ โดยห้องจะขึ้นอยู่ข้างบนนะครับ โดยห้องแล้วจะขึ้นอยู่ว่ามีนู่นนี่นั่นไหม ซึ่งผมไม่มีภาพประกอบมาให้นะครับ ก็ต้องจินตนาการเอาเอง โดยหลังนั้นนะครับให้เรากดเปิด อี เอ็ม เอฟ นะครับ แล้ว อี เอ็ม เอฟ นะครับจะมีทั้งหมด ห้า ระดับนะครับ จะมีหนึ่ง จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ระดับนะครับ โดยระดับแรกนะครับ เดี๋ยวเปิดง่าย ระดับแรกนะครับคือสีเขียวนะครับ ระดับที่สองนะคะคือสีเหลือง ยังไง ระดับที่สองคือสีเหลืองนะครับ แล้วก็ลำดับที่สามนะครับจะเป็น สีไม่รู้จะไม่ได้ โคตรปั่น ลำดับที่สามนะครับจะเป็นเหลืองอ่อนนะครับ แล้วก็ลำดับที่สี่นะฮะจะเป็นสีส้มนะครับ ลำดับที่ห้าเป็นสีแดงนะฮะ โดยวิธีดูง่ายๆนะครับ โดยที่ระดับที่หนึ่งนะฮะ ระดับที่หนึ่งเนี่ยหมายความว่าเป็นปกตินะครับ ปกติ ระดับที่สองนะครับ ซึ่งจำเป็นมากครับ เมื่อท่านผู้ชมเดิน แล้วท่านผู้ชมเจอห้องห้องหนึ่งนะครับ ที่เป็นระดับที่สองนะครับ ระดับสอง นั่นครับคือห้องของผีนะ ซึ่งท่านผู้ชมต้องอยู่ในห้องนั้นนะ นั่นแหละครับคือห้องของผีนะครับ ซึ่งให้ท่านผู้ชมนะเริ่มปฏิบัติการได้เลยนะ ส่วนระดับที่สามคือผีนี่นะครับ ระดับที่สี่คือผีล่านะ ระดับที่ห้านั่นคือหลักฐานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันอื่นๆนะครับ หลังจากที่ท่านรู้ว่าเป็นระดับที่สองนะครับ ให้ท่านวางหนังสือนะครับ ลงในห้องผี อันนี้คือห้องผีใช่ไหม ให้คุณอ่ะ drop อี เอ็ม เอฟ ทิ้งไปเลยนะ เพราะว่ายังไม่ต้องใช้แล้ว เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวจะมีอีกเลเวลหนึ่งนะฮะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ หยิบเทอร์โมมิเตอร์ขึ้นมานะครับ และเช็คนะครับ อุณหภูมิเนี่ยครับ จะมีตั้งแต่อุณหภูมินะครับ ที่สามารถใช้เป็นหลักฐานได้คือติดลบนะครับ ติดลบสี่ ติดลบห้านะครับ แต่ถ้าเป็นสี่หรือห้านะฮะ อันนั้นไม่นับเป็นหลักฐานนั่นคืออุณหภูมิปกตินะครับ แต่ถ้าติดลบเนี่ยฮะ ติดลบหนึ่งลงไปเนี่ยครับ อันนั้นนะครับ ถือว่าเป็นหลักฐาน แต่ถ้าศูนย์นะครับ ถือว่าไม่ใช่หลักฐาน ถือว่าทิ้งทิ้งไปนะ ต่อไปให้วาง book นะฮะ ให้เรานะครับวางหนังสือลงในห้องผีนะฮะ วางหนังสือในห้องผี และรอจนผีเขียนนะครับ แล้วถ้าผีเขียนนั่นคือหลักฐานนะครับ และต่อไปนะก็คือวอลนะ ให้เราถือวอลครับ ซึ่งตอนแรกมันจะเป็นสีดำใช่ไหม เป็นสีดำ เราต้องเพิ่มนะครับ ให้มันเป็นสี ให้เราต้องกดเปิดมันก่อนนะครับ แล้วพิมพ์นะครับ โดยประโยคง่ายๆนะก็คือคำนี้นะครับ Where are you นะครับ ซึ่ง where are you นะครับ จะใช้ได้หรือ how old are you ก็ได้นะ เป็นถามง่าย what's your name your boy your girl นะครับเออใช้ประมาณนี้นะครับ ถ้าผีตอบนั่นคือหลักฐานนะครับ ต่อไปนะครับ นั่นก็คือ orb นะครับ หรือแว่น แว่น เออ แว่นมองกลางคืนนะเดี๋ยววาดไง อ่ะ แว่นมองกลางคืนนะฮะ เดี๋ยวง่ายๆก่อน ปึ๊บปิดนิดนึง อ่ะโอเคนะครับ แว่นมองกลางคืนเดี๋ยวนี่ทีสี บูด เกมบูดบูด โอเคนะครับซึ่งนี่นะครับ คือหลังจากนั้นใช่ไหมครับให้ท่านผู้ชมนะครับหยิบแว่นมอง เออ หยิบแว่นมองคืนครับ แล้วส่องนะครับส่องนะครับ โดยที่ห้องนะครับ จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมห้องจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาท่านใส่เนี่ย ห้องมันก็จะเป็นสีม่วงเว้ยเนี่ยอ่ะแบบเนี้ย ให้ท่านผู้ชมครับลองสอดไปทั่วนะครับ จนเจอดวงไฟดวงสีขาวๆนะถ้าเจอดวงไฟดวงสีขาวเนี่ยลอยจากเพดลอยจากใต้พื้นดินครับ แล้วขึ้นไปบนเพดานหรือลอยไปลอยมานะครับ นั่นครับคือหลักฐานนะที่สามารถเรียกว่า orb นะครับ O B S E อะไรสักอย่างเนี่ยแหละโอเคนะซึ่งนั่นนะครับเป็นหลักฐานวิธีกดหลักฐานนะสำหรับในคอมคือกด J นะครับ จะมีทั้งหมด สาม ระดับนะครับ คือมี หนึ่ง มี สอง มี สาม แล้วก็ Type the Ghost นะครับ ระดับหนึ่งครับให้ท่านใส่เข้าไปนะ สมมตินะครับ ถ้าเป็น อี เอ็ม เอฟ level ห้านะ ถ้าคุณเห็นว่า อี เอ็ม เอฟ นะครับเป็น level ห้านะให้คุณใส่หลักฐานไปเลย หรือถ้าคุณเห็นอุณหภูมิติดลบให้ใส่หลักฐานนะครับ หรืออีกอย่างนะครับ ให้คุณสำรวจห้องห้องนะครับ ถ้าคุณเจอลายนิ้วมือนะเป็นลายนิ้วมือนะฮะให้คุณนะใส่เข้าไปว่าเป็นหลักฐานนะครับให้ใส่ว่า fingerprint นะฮะและถ้าผีเขียนให้เขียน writing นะส่วนถ้าอุณหภูมิติดลบให้ใส่คำว่า อุณหภูมิติดลบให้ใส่คำว่า freezing temperature นะครับ ส่วนถ้า ผีตอบผีตอบก็คือ spirit box spirit box ส่วนนี้ spirit spirit box spirit box นะครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับก็คือถ้าเป็น orb นะครับก็ใส่หลักฐานคำว่า orb นะครับ แล้วก็จะมี option เสริมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เราจะไม่พูดถึงนะครับ นี่ครับคือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะ ถ้าทุกคุณผู้ชมนะครับ ดูคลิปผมรู้เรื่องนะครับ และเล่นเบื้องต้นแล้วสามารถเล่นได้นะครับ ก็ถือว่าเนี่ยครับคือวิธีการเล่นทั้งหมดของ Specter นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับการเล่นนะสำหรับวันนี้ ค่ายเรียนของผมนั้นก็ต้องจบลงไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย